คำเนี่ย
เลยนะ
ตักไปเพื่อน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 
หลังซ้ายปืน
โฟกัสเพื่อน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 
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เดี๋ยวกูวาง
ตรงกลาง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 
วางตรงกลางนะกู
ปักรถเขียวปักปักแท็กเขียวแท็กล้อเขียว
แท็กเขียวที่อะไรวะ
ไม่เรากระจายกันมากเลยต้องกุ้มหน่อยต้องกุ้มหน่อยดิโอ้โหกระจายเกินอ่ะ
เพื่อนหน่อย
ปืนเขามาตรงกลางตรงกลาง
พี่ถอยมาพี่แฟงถอยมาพี่แฟง
มาลงบ้านเรามาลงบ้านเรามาลงบ้านเราดิ มาเรามาลงตรงกลาง
ตกตก
เดี๋ยวเรา
รถผมมาครับ
บ๊อบปืนจะเพิ่งเผยตัว
เพื่อนเราโดนล้อกลางวงสอง
มาหลังบ้านเราหลายคันเลยปืนเข้ามาหลัง
ลงกลางเยอะลงกลาง
แฟงถอยมาแฟงถอยก่อน
เอ้ยของเราถอยมา
รับหน่อยรับมาดิไม้รับมาดิ
มาเอา
รับหน่อยไม้รับหน่อยไม้
เข้าแล้วชนชนชนปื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 น
เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไอ้นี่มึงฟังเสียงกูมึงเล่นกับเพื่อนมึงเล่นกับเพื่อนตอนนั้นมึงฟังเสียงกูมึงเล่นกับเพื่อนมึงเล่นกับเพื่อน
เพื่อนหน่อยเอ็กดีมาเพื่อนหน่อย
จอ
ดันไปดันไปดันไป ทางขวาทางขวาดันไปเลย
เฮ้ยมันไปเอาเพื่อน
หลังบ้านหลังบ้านเขามาหลังบ้านเขามา
พี่สวัสดิ์ เฮ้ย
ไอ้มึงดึงศพออกดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงไม่ดึงศพออกล่ะ
ชุบไปชุบไปชุบไป
เจมีปืนป่ะพี่กันผมแล้วนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่เดี๋ยวผมยืนให้พี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวยืนให้เดี๋ยวยืนให้ ยืนให้อยู่พี่ยืนให้ เอ้ยเอามาส่งเขาไปหน่อยดิ
โลทันหน่อยพี่ ล้มล้มล้ม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมาปืนไปถือดิมาปืนไปถือดิเกณฑ์เอาปืนไปถือเกณฑ์
ไหนไหนไหน
ปืนอยู่ด้านหลังมาปืนไปถือ
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางข้างหลังเยอะไปข้างหลังเยอะไปกลับไปตรงกลางหน่อย ยิงให้มายิงให้ ยิงให้ล้ม ผมล้มผมล้มผมล้มนะ
เอามาเล่นนะ กูไม่ให้มันทำกูไม่ให้มันทำเลย โอ๊ตเอาโอ๊ตเอาสวย
ยิงไหว
ไม่มีใครไหวไม่มีใครไหวกับโอ๊ตไม่มีใครไหวกับโอ๊ต
ล้มล้มล้มพี่โอ๊ตรอตามพี่โอ๊ตตามนะ
โดนหนึ่งดาวดาวโอ๊ตโดนหนึ่งดาวดาวโอ๊ตโดนหนึ่งดาว
ไม่หลังไม่หลัง
มึงปล่อยโอ๊ตเลยปล่อยโอ๊ตโอ๊ตจะเฉิด
ล้มล้มพี่โอ๊ตตามพี่โอ๊ตตาม
บ้านใหญ่บ้าน
โอ้ย
ใหญ่บ้าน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 
เล่นไปพี่เล่นไปผมชุบให้ เกิดแล้วพี่ไปกักศพเขานะพี่
เบสน้องมึงเบส
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ตายไหม
ไหวไหมล่ะมึงไหวไหมล่ะ
สู้ๆเลยพี่ชายขาดให้กูหน่อยเบสไอ้เหี้ยเบส
ไหนพี่เดี๋ยวผมโดนยิงเนี่ยพี่ยาย กระเติร์กดิแบบโดนเขาตีอยากกระเติร์กดิพี่อยากกระเติร์กดิ เออโดนยิงไม่หยุดเลยโอ้
เอ็กดีเอ็กดีเอ็กดีชุบเพื่อนก่อนเอ็กดี
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนก่อนครับเดี๋ยวเพิ่งบัฟ
เอาศพไปด้วยพี่ ไม่เว้ยเราเล่น EMP แค่2วงเว้ย
เราออกเยอะเอ็กดีมึงมาเพื่อนหน่อยดี
เราเล่น EMP แค่2วงไอ้เหี้ยสู้ยากกว่าแล้วผมว่า
ผมชุบให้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 
ชิปเพื่อนหน่อยชิปเพื่อนหน่อย
เอ็กดีตัวไม้เอ็กดีเขาหาแต่ไฮไลท์แล้ววันนี้เร็วรถใจ
เฮ้ยเอาเพื่อนก่อนสวยสวยสวยศพไปด้วยศพไปด้วย
เป็นเรื่องเลยเอ็กดีเล่นอย่างนี้
ไหวไหวไหวศพมันออกมา
ไอ้
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไอ้
วินวินวินปล่อยวินปล่อย
อันนี้กระจกเอา LK เนี่ยสูตรขาวเนี่ยหาไฮไลท์เหมือนกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนกูเล่นกับ LK อ่ะวันๆน่ะ เว้ย ชิวๆครับน้องแฟมเล่นชิวๆครับไม่ต้องเครียดครับเพราะว่าเราเล่นกันแบบชิวๆนะ ไม่ต้องพูดเยอะ
หลังหน้าบ้าน
เอาเพื่อนนี้เพื่อนนี้
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาอีกเดียวเพื่อนมา
ไปหมายไรไปหมายไร
ไป
มึงมาดิ
แฟมล่ำไฮไลท์เลย
ลงอีกมึงเอาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนมึงหาเพื่อนไป
ไฮไลท์คุยอะไรเหี้ย
หาไฮไลท์ไม่หาเพื่อนเพื่อนไม่ต้องทุบเพราะว่าเอ็กตีเขาไม่ทุบเพื่อนเขาเน้นข้าวเน้นข้าวเราใช้ล่ำไปเลยล่ำไปเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อนลงอีก ลงอีก
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไม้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 หน่อย
ลงอีก
ย้ายบ้านใช่ไหม ย้ายบ้านเพื่อนฮัลโหลเพื่อนย้ายบ้าน
ตีไปอย่างเงี้ย
ปืนเขาล้มปืนเขาล้มปืนเขาล้ม
ขัดไว้ขัดไว้ขัดไว้กูเอาศพไป โอ้ปล่อยหลุดมากูได้ไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปล่อยหลุดมากูได้ไงวะ
เฮ้ยยิงหน่อยชา
ช่วยเพื่อนเยอะๆไปดึงเพื่อนช่วยเพื่อนเยอะๆชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไอพี่คุยตัด
อะไรมึงพี่เบรกหลังพี่โรหลังพี่
มึงไม่ต้องห่วงตัวล้อมมึงไม่ต้องห่วงตัวล้อม มึงออกไปมึงออกไป
ตายเยอะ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 ตายโคตรเยอะ
ใครปืนมาเข้าวอหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาเล่นตรงเสียงกูเดี๋ยวมาเล่นตรงเสียงกู
เฮ้ยเอาเพื่อนตรงบ้านเรา
ตีฝั่งในไฟก่อนนะผมไล่
ดึงเพื่อนหน่อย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 ตรงนี้ได้คือจบเอาตรงนี้ได้คือจบ
พี่ชิโร่ผมโดนยิง
เอาศพหลังบ้านออกหน่อยเขาจะเปลี่ยนบ้านเอาศพหลังบ้านออกหน่อย
อุ้มศพไปด้วยนะเขาจะเปลี่ยนอุ้มศพไปด้วย
อุ้มศพออกอุ้มศพออกอุ้มศพออก
ไอ้ปืนหลังบ้านเราอ่ะปืนหลังบ้าน
อุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมาไหวไหวไหว
ไล่
ไหว
เคลียร์บ้านมันให้หมดก่อนนี้มันชุบอยู่อ่ะ
เคลียร์ให้หมดก่อนเคลียร์ให้หมดก่อนไหวไหวไหว
เคลียร์หลังให้หมดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาศพมา
เล่นละเอียดหน่อยเล่นละเอียดหน่อย
มาดัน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 มา
มันอยู่ทางออกซ้ายทางออกซ้าย
ย้ายผมเพื่อนรู้ไหมอีกแล้ว
เฮ้ย
พี่ชิโร่หลังเข้าพี่ชิโร่หลังเข้า
ดูเพื่อนให้ได้ฮัลโหลปืนยิงบนรถหน่อย
โดนทั้งปีตายง่ายด้วยทีนี้
ช่วยอยู่ใครนั้นนะใครนะ
ปืนผมยิงไม่ออกกับมันหน่อยดิ
กระสุนมันหมดกระสุนมันหมดยิงไม่ออกกระสุนหมดใส่กระสุนก่อนนะได้60 นัด
เขาชุบหลังบ้านเลยนะ
เฮ้ยผมไล่นะผมไล่คันหนึ่งอยู่นะพี่ตีกลางรันเวย์เลยสองคันกลางรันเวย์เพื่อนเราไล่อยู่
เฮ้ยหลังบ้านเอามาเล่นเลยไปเล่นกลางหน่อยไปเล่นกลางหน่อยขวาเนี่ยขวากลางเนี่ยขวากลางเนี่ยขวามาเล่นหน่อย
ปืนดูกูหน่อย
เยอะขวา
ตรงกลางได้คือจบเอาตรงกลางได้คือจบเอาตรงกลางได้คือจบ
ตะโกนเพื่อนบอกเขาวอด้วยชิป L ชิป L
ปืนอยู่ไหนปืนกลางเวตรงไหน
กลางรันเวย์กลางรันเวย์กลางรันเวย์พี่ตี
จัดศพดีๆดิจัดศพดีๆจัดศพใกล้กว่านี้ของใกล้กว่านี้จัดศพดี
เห็นแล้วปืนเห็นแล้ว
กลางสนามบินเลยคันนึงคันนึง
เนี่ยบัฟเพื่อนบัฟมันอยู่เนี่ย
พี่ตีต้องช่วยผม
มาช่วยเรามาช่วยเรา
ตรงนี้ดิเอาไม้มากันศพไปดิพี่ เมื่อกี้ใครไล่ตามผมมา
เฮ้ยมึงต้องยูศพ
ปืนมันอยู่ซ้ายอ่ะ
ผมซ่อม
ยูศพหน่อยยูศพหน่อยแฟงเอาศพมาหน่อยแฟง
อยู่พี่ตีแป๊บนึง
ยิงนี้ยิงนี้
ยกไปยกไป
มันจะมาชุบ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 
ชนรถออกเลยชนรถเลยให้มันเดินไกล
เพื่อนคุยกันคุยกัน
ชนรถไปดิเอ้ยไม่ใช่กูยังเห็นมันอยู่ในรถเลย
โอ้ยกระจอกไอ้เหี้ย
มึงชนกันดิมึงชนไปดิมึงชนไปดิ
ไหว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 
ไอ้ปืนสองคนมึงอยู่ไว้นะกูไปคุมตรงนี้ไว้กูคุมตรงนี้
ปืนมันอยู่ไปคันนึงเพื่อนผมตามไม่ได้
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับไอ้รับไม้มาให้
ตามไปเลยมึงตามไปเลยมึงตามสุด
เอ้ยรอหน่อยใครว่างมาเอาศพฝั่งขวาหน่อยขวาหน่อยมีสามศพเดี๋ยวอุ้มไปบ้านเราขวาเรา
อยู่ตรงไม้มาเชมา
มาบ้านเรามาบ้านเรา
พี่ศพขวาตัวนึงอะศพขวาตัวนึงนอกอะ
ขวามีสองศพนะศพ
กระจอกไอ้เหี้ย
ไม้
ไว้ท่าพิเศษกระจอกโดนกูท่ายากเลยมึงไอ้เหี้ย
บ้านเราหลังบ้านหลังบ้านปล่อยชุบหลังบ้านเอามีปิดเอามีปิด
อย่ายิงนะปืนอย่าไปยิงนะปืนอย่ายิงนะปืนไปเฮ้ยมันไปเติมมันไปเติมมันไปเติม
พี่ตีรับไม้มาคนนึงรันกลางรันเวย์เดินแล้วเดินแล้ว
ไอ้ มาดีไปแล้วเอ้ยเมียดีไปแล้วดีไปแล้วมันดีไปแล้วมันดีอยู่แล้วมึงไล่ชนดิรถไอ้ปืนขอปืนมาหน่อยปืนมาหน่อยมาตรงไหน
ที่เดิมที่เดิมพี่ดิมันมาเติมที่เดิมพี่
มันพยายามมันมาเติมมันมาเติมไปแล้วยิงหน่อยดิมึงไปไล่ชนกูกดนี่เอง
คันนั้นคันนั้น
ไล่ผมไล่เองผมไล่เองพี่ตีเอาตรงนั้นไป
ฮะกดตัวแซดครับกดตัวแซดไล่เลยไล่เลยคันนี้เอาสุดเอาสุดเอาสุด
พี่เติมน้ำได้ไม่ได้
แตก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 ล้อนึง
ล็อกแล้วล็อกแล้วน้อง
สนามบิน
ยิงยิงยิงอย่าเพิ่งชน
ถ้ารถเราไม่ได้อยู่ใน EMP
ไปช่วยเลยไปช่วยเลย
เราซ่อมได้เลยถูกปะ
ซ่อมได้เลยซ่อมได้
ใช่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 
ชนชนชนเลยตีตามมานะตามมาตรงไอ้ที่ตรงยางมาเลยตรงที่มีตึกอาคาร
เราต้องรอ EMP หมดใช่ไหมถึงซ่อมรถได้อะ
กด
ใช่ถ้ารถอยู่ใน EMP นะพี่
รถอยู่ใน EMP ต้องรอก่อนนะอย่าเพิ่งห่อเพิ่งห่อรอ EMP หมด
รอ
รอเลย
รถก่อนรถก่อน
ย้ายรถมาโซนใกล้ๆอ่ะ
ขอไม้หน่อยเอาไม้มาหน่อยไม้มาหน่อย
ตามสูตร
มาหน่อยดิพี่ตีตรงอาคาร
ก่อนแล้วก็อุ้มเอาศพเข้าขึ้นมือ
ไม่ปืนไปอยู่กับมึงเยอะแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยปัญหา
ไอ้ใครอ่ะตรงนี้มึงขับไปหาเพื่อนนี้
ทางออกอีก
มึงขับไปหาเพื่อนนี้ตรงปาคาร
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินไม่ห่อเราเอาศพขึ้นรถได้ปะ
ที่ไม่มีศพมาศพค้างไว้ที่มือได้แล้วมาบอกเพื่อนต่อมาด้วย
ถือศพแล้วออกมาจับเวลาให้โอเคปะ
ตรงไหนอ่ะ
เครื่องบินเครื่องบินเลยที่จอดเครื่องบินอ่ะ
เอาศพเมาศพเมาศพที่ไม่ได้อยู่ในวง
ไอ้สนามบินล่างแล้วออก
รถอยู่ไหนวะ
ศพที่มือเมาศพที่มือ
เพื่อนห่อก่อนแล้วค่อยเอาศพขึ้นรถนะ
อย่าเพิ่งอุ้มขึ้นรถนะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ห่อก่อนนะห่อก่อนนะ
ในวอนะว่า
หนึ่งนะ
ตามเอาได้ไหมนี่พี่
ใจเย็นใจเย็น
ห่อก่อนมาก่อนเอาขึ้นรถนะเล่นตามซัมเมอร์
หนึ่งรู้แล้วบ๊อบรู้แล้วพี่รู้กันแล้วน้องใจเย็นๆอย่าพูดซ้ำ
พีเอสเรียกมึงไม่ได้ยินพีเอสหรอ
ไม่ได้ยินไม่ได้เลย
ไม่
ได้ยิน
ศพจะเหลืออีกเป็น10ศพเลยใครที่ไม่ได้เข้าวอมึงเข้าวอดิ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเนี่ย
เอาศพคามือไว้หน่อยครับ
ไปบอกเพื่อนมาเพื่อน
ที่อยู่ตรงวง
เลยวิ่งมาเอา
เยอะเมื่อกี้
คนที่ไม่ได้มาเอาคือคนที่ไม่ได้เข้าวอเว้ยเหลือ5คนตอนเนี้ยวันนี้เรามา35ไม่ใช่เหรอ
ตรงนั้นเอาไว้ตายนะมาดี
เต็ม
ไอ้ตรงนั้นเรา
ไม่ได้ถือ
ดูดิดูดิไม่
ไม่ได้ยินเลยพี่พิง
วินเทจยาวรถขึ้นนะยาวขึ้นรถมันต้องห่อก่อนขึ้นรถได้
ไอ้มีข้างนอกด้วยลุง
ไม่ใช่ตอนนี้เหลือตั้ง4ศพไม่คนไม่พอคือคน
นี่
คนเนี้ย
เอ้ยเหมือนผมเห็นเพื่อนตาย
เฮ้ยอุ้ม
ปืนมาอุ้มมาปืนมาอุ้ม
อุ้มทุกคน
ปืนมาอุ้ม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 
นี่โดน
อันนี้มึงฟังนะห่อในวอนะห่อในวอนะพูดห่อในวอนะ
เหลือสอง
เดี๋ยวผมจับเวลาให้
รถอยู่ไหน
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะพี่เพื่อนเรารีอยู่ครับเพิ่งเจอเพื่อนตายอยู่ในพุ่ม
เอาโอเค2คนเหลือ2คนมาเอา
รถอยู่ไหนอ่ะ
รอก่อน
ดีรอนะ
เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยรถอยู่นี่จอกจอกนี่แหละคันนี้แหละกูหากันจนเจอไอ้เหี้ย
อาติมารับผมด้วยนะผมอยู่ตรงศพตรงเนี้ย
เออ
เฮ้ยหมดยังอ่ะตรงนั้น
เหลือหนึ่งเหลือ
เจอพี่ออนมาพี่ออนกำลังวิ่งไป
สองคนเนี่ย
พี่ออน
ยืนอ่ะ
เหลือไหมเหลือศพไหมเหลือศพไหม
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือพอดีพอดี
เหลือสองศพเหลือสองศพ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปแล้ว
อ่ะครบเอ้าศพขาดหนึ่งคนเหรอ
นี่ไงนี่ไง
30 นาทีแล้วพี่เก่งพี่เก่งอยู่วะ
ศพขาดหนึ่งคน
30 นาทีนะ
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
แป๊บนึงขอซ่อมรถแป๊บนึงครับขอซ่อมรถ
นะแป๊บนึง
ซ่อมรถให้เรียบร้อยนะซ่อมรถเรียบร้อย
ผมอยู่หลังเครื่องบินเหลืองนะเต๋
เฮ้ยซ่อมรถด้วยซ่อมรถตัวเองด้วย
ผมจะห่อตอนอาติมานะผมยังไม่ห่อนะของผมอะ
เฮ้ยมึงต้องห่อพร้อมไปเลยไม่เป็นไร อย่าไปกลัวขับไปแป๊บเดียวอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไร
โอเคโอเค
ห่อเลยไหม
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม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 
พร้อมพร้อม
นับคนนึงนับคนนึงไอออนนับไอออนนับไอออนไม่มีศพไอออนนับ
ต้องวางศพปะวะต้องวางศพปะ
ไม่พี่
ไม่ต้องวาง
ห่อเลย
ไอออนนับไอออนนับ
หนึ่งสองสามห่อ
เอาแล้วเย้
รีบออกเลยนะรีบออกเลยนะรีบออกเลยนะเล่นเข่านะเล่นเข่านะ
โอจัดโอจัด
เล่นเข่า
ครับใส่มาก
ไม่มีเคสเพื่อนอะไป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 แล้วเด้อ
ตอน50นะตอน50นะ
ไอ้34 34 34 34
ได้ใช่ปะ
สี่มัน30 นาที
จับเวลา
30 นาที
30 นาที
เย้ดูมาเยอะจัดดูมาเยอะจัด
เฮ้ยมันไอ้นี่ได้ป่ะมันยิงยางตำรวจได้ป่ะ
เมื่อไหร่
ต้องมีศพพี่แล้วก็บัมต้องบัมต้องมีศพ
เฮ้ยเฮียแม่งออกที่เดียวกันหมดเลย
ต้องมีศพระบำใช่ป่ะบ๊อบถ้าปกติ
ใช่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 
หนีจากในเมืองเร็ว
แล้วก็ต้อง ยิงล้อตำรวจได้แต่ต้อง
ตำรวจมาซ้ายตำรวจมาซ้ายนะฟังตำรวจมาซ้ายนะ
ลวดลวด